อายุมากแล้วสมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ได้ไหม สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสม.ค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาตอบคำถามสมาชิกนะคะว่า อายุมากแล้วสามารถสมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ได้ไหม ปกติแล้วถ้า เป็นประกันชีวิตนะคะ ถ้าอายุมาก เขาก็จะไม่รับนะคะ เพราะว่า เสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูง เสียชีวิตเร็วแบบนี้นะคะ แต่สำหรับฌกส.อสม.สมาคมของเราตั้งขึ้นมาเพื่อ มวลหมู่สมาชิกอสม.นะคะ ตอนนี้ยังไม่กำหนดอายุนะคะ สามารถสมัครได้ทุกกลุ่มอายุเลยค่ะ รีบๆสมัครกันนะคะ ก่อนที่เขาจะกำหนดอายุ เพราะว่าถ้ามีอายุมาก โอกาสที่จะเสียชีวิตมันก็จะเร็วกว่าแน่นอนนะคะ ถ้าไม่เจ็บป่วยก็คือสังขารนะคะ มันก็ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราจะเสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็ว หรืออยู่นานมากกว่าคนหนุ่มๆสาวๆอีกก็มีนะคะกำหนดไม่ได้แต่ทางสมาคมฌกส.อสม.ก็ ให้โอกาสสมาชิกอสม.ทุกท่านเลยนะคะ สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้เลย ไม่มีการกำหนดอายุในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รีบๆสมัครกันนะคะ สมัครตอนนี้ก็จะต้อง จ่ายค่าสมัครแล้วนะคะ100 บาท แล้วก็ค่ารายปีนะคะ แล้วก็จะถูกหักค่า สงเคราะห์ศพคนละ 50 สตางค์นะคะ จะหักต่อเมื่อมีสมาชิกเสียชีวิตเท่าไหร่แล้วถึงจะหักนะคะ มีการรับรองว่า100 คนนี้ก็จะหักเรา50 บาทแบบนี้นะคะ จะไม่มีการเก็บเงินล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็รีบๆสมัครกันนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวว่าการสมัครสมาชิกฌกส.อสม.ไม่จำเป็นจะต้องกำหนดอายุนะคะ สามารถสมัครได้ทุกอายุเลยค่ะ ตั้งแต่หนุ่มสาวจนอายุณปัจจุบันของคุณเลยค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นอสม.ได้ตลอดชีพนะคะ ไม่มีการเกษียณค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ดีๆจะได้มาแจ้งเตือนกันสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะคะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ